ได้นี่มาจ้าพี่น้องหน่อไม้เขาเอามาจากบ้านนอกนี่เพิ่งเอามาเนี่ย เผาอันนี้แบบเผา เผาแล้วเอาไปนึ่ง เอาไก่ย่างมาทอดพี่น้อง หน้าตาคือสิเป็นไก่เผาไปเลยว่ะ ด้านหลังดิ พอได้อยู่พี่น้อง ทอดไฟเบาๆได้นี่ สิเป็นไก่เผาไป ก่อนที่กินเอามาต้มพี่น้องต้มขาเชื้อโรคจักหน่อย อยากกินขมๆพี่น้องไม่ได้ใส่ยานางดอก เมนูเปลืองข้าว พอดีตำนิดหน่อยคือทรงหลายแถบพี่น้องน้ำพริกกะปินี่แหม ได้มะนาวหน้าตาแปลกๆมาพี่น้องเป็นยังไง ว้าดดีอยู่พี่น้อง ว้าดโธ่ น้ำดีน้ำไหลอยู่นี่แหละ ว้าด ว้า สิเปรี้ยวโพดบ่นี่ น้ำคือหลายแท้ เฮ้ย แซ่บนัวคักพี่น้อง บ้าผงชูรสก็ใส่ไม่หลายปานไหนนะมันคือว่าแซ่บแท้ แต่ปาริดาใช้เอ่อ กะปิตราตะช่างเด้อ จากเซเว่นจ้ะ หอมถูกใจ อืม กะปิก็สำคัญเนาะว่าเราชอบยี่ห้อไหนเนาะ น้ำพริกกะปิจ้าน้ำพริกกะปิแม่ปาริดาจ้า ซูมไก่อีกอีกรอบพี่น้องโอ้ย เป็นแต่แซ่บคัก ซื้อไก่ย่างมาทอดซ้ำพี่น้อง น้ำพริกผัก หน่อไม้เน้นๆพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายรูปหมู่กันก่อนนะคะ มุมซ้าย มุมขวา โอเครับประทานได้ อืม บ่ซอยบ่หยังเนาะพี่น้องอยากกินหน่อไม้ขมๆไหม อืม ขมนิดๆหอมๆพี่น้อง อืม แซ่บเด้ มาค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน มากินกับปาริดาเด้อเนี่ย อืม คือเฮ็ดกับข้าวแซ่บขึ้นคุมื้อคุมื้อ สงสัยมันจะเป็นสาวใหม่ อีเด้เออ กำลังสิเต็มหกสิบแล้วเด้นี่ จักเดือนวะ สองเดือนกว่า เผื่อใครจะมาคิดว่าเอ๊ะปาริดายังยังสาวอยู่บ่แม่นเด้อค่ะเฒ่าแฮง <laughs> โอ้ยกินหยังก่อนหยังหลังวะ อันหยังคำไหนก็แซ่บมา เขาขายถุงยี่สิบห้าบาทพี่น้อง พ่อค้ารถอันพุ่มพวงนี่แหละ เขากลับอันนอกไปรับ ลูกปิดเทอม เอาหน่อไม้มาพร้อม ปาริดาว่ามันถูกดิ ถ้ามันอร่อยเนี่ยมันมันคือถูกมันไม่แพง ถ้ามันเป็นหน่อไม้ปี๊บแล้วปาริดาไม่กิน ว่าแซ่บ อืม แซ่บเนาะ แซ่บไปหนาแซ่บทุกคำ สมหิวสมอยาก โอ้ย สิเผ็ดได้ป่ะ วันนี้ขนมพี่น้อง วันนี้กินขนมหลายแล้ว โอ้ย เผ็ดแท้เผ็ดแท้ โอ้ย หัวหู อะไรแค่ย่อยเลย ไก่ไป ไก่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  ช่วยแก้เผ็ดได้จังหน่อยป่ะ โอ้ย โอ้ นั่งก่อนนั่งก่อน อืม โอ้ย เผ็ดแห้งบ่ไหวบ่ไหว แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยเฮ็ดจังไดก็บ่หายเผ็ดแอบไปจิบกาแฟหวานนิดนึงเมื่อกี้นี่พี่น้อง ไอ้ปาริดาลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ Too spicy but really delicious เนี่ย too too spicy ให้ปาริดาลาไปก่อนเด้อพี่น้อง รีบกินแล้วก็จะเบรก แล้วก็ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำอาบท่า <laughs> อยู่เมืองร้อนเนี่ยมันตื่นเต้นกันดีจริงๆเลยเนาะ อืมกินของเผ็ดเหงื่อไหลไข้ย่อยแต่ว่าชอบจ้ะชอบ อร่อยแซ่บหลายเดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำใส่ชุดสบายๆพักผ่อนพักผ่อนหัวหูโล่งอืม เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.